ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทราบก่อนว่าคอนเซปต์ของการจะเป็นประโยคได้นั้นเราจะต้องทราบส่วนประกอบของประโยคว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในข้อที่ ห้าสิบห้า ข้อ ห้าสิบห้า ถามว่าข้อความต่อไปนี้ส่วนใดไม่เป็นประโยคก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทราบก่อนว่าคอนเซปต์ของการจะเป็นประโยคได้นั้นเราจะต้องทราบส่วนประกอบของประโยคว่าจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานและก็ภาคแสดงทีนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่การพิจารณาว่าจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานกับภาคแสดงแล้วจะสามารถเป็นประโยคนะเพราะว่าจะต้องมีเงื่อนไขที่สองก็คือจะต้องมีใจความสมบูรณ์ด้วยบางครั้งเราบอกว่ามันมีภาคประธานและภาคแสดงครับคุณครูแต่ว่าถ้าใจความไม่สมบูรณ์เนี่ยข้อนั้นเนี่ยก็จะไม่ถือว่าเป็นประโยควิธีการดูก็คือถ้าเราอ่านแล้วเราเกิดความสงสัยหรือว่าเกิดเครื่องหมายคำถามขึ้นในใจว่าเอ๊ะมันน่าจะมีส่วนที่ขยายต่อหรือว่าน่าจะต้องมีส่วนที่กล่าวถึงต่ออันนี้เนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าส่วนนั้นมีโอกาสไม่เป็นประโยคสูงมากเดี๋ยวเราไปพิจารณาส่วนที่หนึ่งบอกว่าเมื่อมดกลับรังจะสื่อสารกับพวกพ้องว่าเจอแหล่งอาหารแล้วอันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ได้ใจความเพราะฉะนั้นส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยคส่วนที่สองบอกว่าไม่นานมดจำนวนมากก็จะออกไปขนอาหารกลับรังอันนี้ก็ใจความสำคัญครบถ้วนใจความสมบูรณ์เป็นประโยคส่วนที่สามบอกว่าพวกมันตามรอยกลิ่นที่มดกลุ่มแรกทิ้งไว้ก็เห็นภาคประธานเห็นภาคแสดงชัดเจนแล้วก็มีประโยคใจความสมบูรณ์ก็เป็นประโยคเช่นกันและก็ส่วนที่สี่บอกว่ามดกลุ่มใหญ่นี้จะปล่อยกลิ่นของพวกมันทับกลิ่นเดิมข้อนี้ก็ใจความสมบูรณ์เป็นประโยคเช่นกันเหลือส่วนที่ห้าเดี๋ยวนักเรียนมาลองดูส่วนที่ห้าไปพร้อมๆกันเนาะบอกว่าเหตุผลที่ทำให้เราเห็นกองทัพมดเดินขบวนเป็นเส้นตรงไปยังแหล่งอาหาร แล้วก็จบซึ่งเราอ่านแล้วเราก็จะเกิด question mark ในใจว่าเฮ้ยอะไรอ่ะมันควรจะต้องมีต่อสิเรายังไม่ทราบเลยว่าเหตุผลที่ทำให้มดเดินเป็นเส้นตรงนั้นคืออะไรอยู่ดีๆเขาก็ตัดจบประโยคไปเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เนี่ยใจความยังไม่สมบูรณ์จึงไม่ถือว่าเป็นประโยคเราสามารถตอบส่วนที่ห้าได้เลย นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่ ห้าสิบห้า เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ